ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ MA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรถใหม่ล่าสุดจากโตโยต้าที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือ Toyota Camper Truck ปี 2026 รถกระบะแคมเปอร์ที่รวมความอเนกประสงค์ ความสะดวกสบายและสมรรถนะในการขับขี่ไว้ในคันเดียวอย่างลงตัว เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกตัวรถมาในดีไซน์ที่ดุดันทันสมัยแต่ยังคงความเรียบหรูในแบบฉบับของโตโยต้าด้วยกระจังหน้าทรงเหลี่ยมแบบใหม่ที่ใหญ่ขึ้น ไฟหน้าเลดรูปทรงเฉียบคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกไฮเทคมากขึ้นล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว และเส้นสายรอบคันที่ออกแบบมาให้ดูแข็งแรงแต่โฉบเฉี่ยวทำให้ไม่ว่าจะขับขี่ในเมืองหรือทางออฟโรดก็ยังดูโดดเด่น ด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ของ Toyota Camper Truck 2026 เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเทอร์โบ 2.4 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 326 แรงม้ามาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดพลังงาน โหมดปกติหรือโหมดออฟโรด การขับขี่นุ่มนวลแต่ทรงพลังรองรับน้ำหนักได้ดีเยี่ยมแม้ในสภาพทางที่ขรุขระระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระและด้านหลังแบบ multi-link ช่วยให้รถเกาะถนนได้ดี ให้ความรู้สึกมั่นใจขณะขับขี่ ในส่วนของภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้กว้างขวางและครบครันสำหรับการเดินทางไกล ตัวเบาะนั่งสามารถปรับเอนได้เต็มที่ มีระบบทำความร้อนและระบายอากาศ หน้าจอสัมผัสขนาด 14 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูง JBL ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา กล้องรอบคันและที่สำคัญคือโซนแคมเปอร์ด้านหลังที่มาพร้อมเตียงขนาดใหญ่ ครัวขนาดย่อมพร้อมซิงค์เตาไฟฟ้าและพื้นที่เก็บของหลากหลายเหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการเดินทางแบบแคมปิ้งหรือโรดทริปเป็นอย่างยิ่ง สำหรับระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกัน Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดถูกรวมไว้ครบไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน รวมไปถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติอีกด้วย ในด้านราคานั้น Toyota Camper Truck 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 1.9 ล้านบาทในรุ่นพื้นฐานและสูงสุดไม่เกิน 2.5 ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมฟีเจอร์ครบครัน ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นความสะดวกในการเดินทางไกล ความสบายในห้องโดยสารหรือความปลอดภัยในทุกเส้นทาง สรุปแล้ว Toyota Camper Truck 2026 คือรถที่ออกแบบมาสำหรับคนรักการเดินทางอย่างแท้จริง ทั้งรูปลักษณ์ที่ทันสมัยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตบนท้องถนนได้อย่างลงตัว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม MA Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ แบบเจาะลึกเช่นนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ